อ๋อ โอ้โห อ๋อ โอ้ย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  กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงและนักเลงคีย์บอร์ดทุกท่านฮะผมเอกโสทักครับวันนี้ฮะมันเป็นกระแสมากๆเลยที่จะต้องมาหาเขาและไม่มาไม่ได้นั่นก็คือ แชมป์นั่นเอง พูดถึงแชมป์เป็นไง รถก็เป็นแชมป์ไปแล้วนี่เป็นเรือแชมป์ไปแล้วสวัสดีอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่างเบิร์ดหลักห้านั่นเองฮะ นะฮะไม่ต้องแนะนำตัวเองมากแล้วว่าผมเป็นใครมาจากไหนเพราะเขารู้กันทั่วประเทศแล้วล่ะตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ากระแสเกี่ยวกับรถแข่งบ้านเรา
ครับ
เหมือนซาซาลงไป
นิดนึงพี่
นะอันเนื่องมาจากอ่ะโอเคละฝนตกด้วยฤดูฝน
ใช่
ก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะออกกันเท่าไหร่
ใช่
นะฮะแล้วก็เศรษฐกิจนั่นนู่นนี่ ทำรถต้องใช้เงิน แต่แปลกนะ มาบูมที่เรือแทน
ครับ
นะฮะแต่ช่างเบิร์ดนี่ก็ยังคับข้างเหมือนเดิมนะเรื่องรถเรื่องอะไรปกติ
เรื่องคือรถแข่งอะผมน้อยลงแต่ผมมันเน้นรถลูกค้าพวกรถบ้านรถถนนมากกว่าพี่
โอ้ยเขาเรียกรถเชือดรถเชือด
อ่า ใช่ วางเครื่องติดตั้งเทอร์โบ
เออ
รถเบนซินเซตเทอร์โบอะไรเงี้ยดีเซลเปลี่ยนเทอร์โบทำปั๊มทำหัวฉีดเงี้ยรถถนน
เบนซินดีเซล
ใช่
ที่นี่ครบเลย
ใช่
มีอยู่คันนึงเมื่อกี้สวยมากรถสีฟ้าเป็นรถรุ่นเก่าเลยนะตัวนี้โอ้ปีลึกมากๆเลย
ครับ
เวลาทำเป็นไงต้องค่อยๆทำไหมคันนี้
ด้วยพี่อะไรเรารู้ว่าแบบคือเขาเก็บสภาพมาแล้วแบบรถมันปีลึกอะพี่
โอ้โห ใช่
อะไรแม่งหายากผมบอกรู้นะแล้วว่าผมรื้อนี่ห่อเก็บให้ดีเลยนะ
จริง
ใช่
ดูแล้วสวยมากๆรถคันนี้นะคืออย่างนี้ที่ต้องมาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแชมป์อีกแล้วเป็นแชมป์รุ่นอะไรยังไงครับอาจารย์
ก็รุ่นเรือรุ่น3,000ดีเซล open
3,000 ดีเซล open
ใช่
ก็ลักษณะเครื่องก็คือแบบนี้
ใช่
เครื่องอยู่ตรงหน้าเราตัวนี้คือตัวแชมป์ปะ
ก็ถ้านับว่าเป็นแชมป์ก็ได้นะพี่เพราะว่าผมลงสามลำอะจริงๆสามลำผมเนี่ยวิ่งเท่ากันหมดเลย
มันยังไงฮะ ฮะ
วิ่งเวลาเท่ากันหมดเลย
เอาแล้วทำไมถึงมี1 2 3มาทั้งนั้นอะ
มันไอตอนแข่งขันไงพี่มันจะมีรอบที่เราไปจับเจอกันเองอะเราต้องยอมแพ้ตกรอบไปเอง
ครับ อ๋อ
เพราะ
อารมณ์เหมือนรถยนต์อะแพ้บาย
ใช่ อ่า
โอ้โหอย่างนี้
ตัวเนี้ยคือตัวที่ยอมแพ้บายไป
เอาก็ยังไม่ได้บวกเลยอะเด็
ใช่
โอ
แต่คือของผ้มไปสามลำอะวิ่งเท่ากันหมดเลย
ก็คือเราบอก GPS ได้ไหมหรือว่าอันนี้ความลับ
ได้พี่วิ่ง190กว่าอยู่แล้วพี่
แข่งกี่เมตรวะ190
350
โอ้ถ้า400นี่200เลยนะเอ้า
200แน่นอนพี่ใช่เพราะว่า
กูแม่งวิ่งเข้ารถยนต์เลยนะ
ปกติเคยวิ่ง200อยู่แล้วพี่ตอนเราไล่400เมตรอะแต่สนามที่แล้วเนี่ยกรรมการบอกเลยเอ้ยสนามนี้ผม ลดระยะทางเหลือ350เมตรเราก็ไล่ให้เหลือแค่ 350คือ350เมตรอะถ้าไปต่อมันยังขึ้นอีกนะพี่มันยังไม่หมด
โอ้ย มันไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอไอ้แค่คือเกียร์เดียวเนี่ยนะ
ใช่พี่ ใช่พี่
โอ้โห
มันไปได้อีกเรื่อยๆพี่
อลังการมากนะผู้ชมนี่ฮะคือจริงๆต้องบอกก่อนนะวันนี้เป็นของ MIX อยู่แล้วไส้ในอ่ะมันก็เห็นคาตากันอยู่แล้วว่าที่นี่เขา
ใช่
MIX จ๋าอยู่แล้ว
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องอธิบายกันเยอะว่าเขาใช้อะไรมากเพราะเขาใช้ทั้งหมด
ใช่
ที่ MIX เขามีนะฮะ ซึ่งเรือลำนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบแรงม้า
ถ้าเครื่องตัวเนี้ยเหรอถ้าอยู่ประมาณ600ถึง700มันอยู่ที่เราอะจะปรับบูเท่าไหร่
มัน3,000 Pro เหรอ 600-700เนี่ยใช่ไหมเฮ้ย 700ไม่ได้ดิมันประมาณสัก
ไม่พี่ มันก็จะบอกว่า 3,000โปรก็ใช่นะ
รถบ้านตัน 7ตัน 6อะไรเงี้ย
ก็ได้นะ
ได้ไหม
ได้
โอ้โหเฮ้ยแต่จริงๆแต่มันมีแค่ใบแค่นั้นเนี่ยมันไม่มีเกียร์ด้วยอะ
ใช่มันไม่เหมือนกันพี่รถมันมีเกียร์ให้เราไล่แล้วเรือเนี่ยมันไม่มีพี่ว่าต้องไล่เครื่องให้มัน เหมือนกับเดินได้สุดทางอ่ะ
ตอนเราผมมาเมื่อ คราวที่แล้วมันยัง160 170อยู่เลยนะ
ใช่พี่
นี่แม่งทะลุไป200กว่าแล้วนะ
ใช่ใช่
โหอลังการนะแล้วตอนนั้นเครื่องมันก็คงแรงม้าไม่เท่านี้
มันก็ถามว่าเท่าไหมก็ใกล้ๆกันพี่แต่เราก็เหมือนกับแก้ไข
เท่าไหม
ในเครื่องเปลี่ยนท่าใบพัดหางเรือ ข้างในเครื่องยนต์กล่อง ECU อะไรเงี้ย
อืม
คือแรงม้าอาจจะไม่เยอะกว่าเดิมหรอกพี่ไอ้ถามแต่700นะมันปกติ
อ่าฮะ
เพราะอย่างพวกรถแข่งเนี่ยมันพันม้าสบายๆอยู่แล้วอย่างที่พวกผมทำพวกหน้ายาวพวกเฟรมอะแต่ถามว่าคุณจะทำไงเอา1,000แรงม้าแล้วมันอยู่ในเรือมัน
อืม ใช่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 
จับม้าลงพื้นไม่ได้
เออมันจะลงน้ำยังไงไอ้ดำน้ำลงน้ำไง
มันไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นเราต้องลดความแรงลงแล้วก็ทำยังไงไอ้600-700ที่เรามีน่ะให้มันใช้คุ้มค่าในระยะทางที่วิ่งมากที่สุด
โอ
มันยากตรง้นี้พี่
เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูเรือที่เขาได้ที่หนึ่งเลยดีกว่าเอาละครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้คือผมอยู่ในเรือแชมป์ละ
ครับ
แชมป์นี่เดี๋ยวเขาได้เงินรางวัลเยอะไหมเรือผมดูแล้วหน้าทางอลังการอ่ะ
แจก100,000ครับที่หนึ่ง
โอ้โห100,000เลยเหรอมีหน้าปิดซอยเลี้ยงเลย
ใช่ <laughs>
โอ้โหเล่นโต๊ะจีนเลยว่าแล้วเงินรางวัลต้องเยอะแน่ๆ
ใช่ ใช่
ที่100,000 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคุ้มค่าในการทำเพราะเรือลำหนึ่งผมเชื่อได้ว่า เครื่องยนต์เนี่ยก็ไม่ได้หนีกับรถพวกรถเฟรมที่ใช้กันอยู่
จริงพี่ไม่ต่างกันพี่แต่ว่ารายละเอียดพี่ซีซีหัวลูกสูบองศาแคมอะไรพวกเนี้ย
ใช่ไหม อ๋อ
ปั๊มหัวฉีดอะไรพวกเนี้ยมันจะมีรายละเอียดพวกนั้นไม่เหมือนกันเบอร์หลักห้าครับ
แคมของใครอ่ะ เราต้องบอก ไม่พูดไม่ได้เลยนะแคมก็ต้องเบอร์หลักห้า
ใช่เพราะพวกเนี้ยมันรายละเอียดในเครื่องยนต์มันไม่เหมือนกันพี่
อืม
ข้อเสียของเรือก็คือเรือไม่มีเกียร์
อืม
มีเกียร์เดียว
อ่ะครับ
แล้วเราวิ่ง350เมตรอะเหมือนรถอะพี่วิ่งเกียร์สี่เกียร์เดียวตั้งแต่แบบออกตัวไปถึงสุดเส้นได้ปะล่ะ
เออ
แต่เรือแม่งคุณต้องทำให้ได้อะ เพราะฉะนั้นสเปคเครื่องยนต์ที่อยู่ในเรือมันก็เลยแม่งทำไม่เหมือนอยู่บนรถแต่ว่ามันอาจจะซีซีเท่ากัน3,100
อืม สไตล์
3,200 3,300เหมือนกัน
อืมอืม อืม
แต่ว่าไอรายละเอียดที่อยู่ข้างในอ่ะแม่งเราต้องทำให้เครื่องเนี่ย มีกำลังตั้งแต่รอบต่ำๆแล้วแม่งต้องอัตราเร่งดีด้วย
อืม
แล้วก็รอบท้ายก็ยังต้องเดินแบบลึกๆหมุน6,000ฝ่าได้เงี้ย
เฮ้ยแต่ผมเห็นอย่างหนึ่งนะเว้ยสำหรับเรือนะอันนี้ผมไม่รู้ผมคิดไปเองป่ะนะระบบการระบายความร้อนของเรือผมว่ามันน่าจะ smooth กว่าที่รถที่มีแบบรถยนต์ไหมที่มันมีหม้อน้ำอ่ะเพราะว่ามันเหมือนน้ำมันไหลผ่านเย็นตลอดเวลาไหมอย่างเงี้ย
อืมใช่ค่อนข้างเย็นแต่เรื่องระบบเราความว่าดีตรงเรือตัดปัญหาเรื่องฮีทได้
อืม อ่ะ
แต่ว่าข้อสำคัญก็คือไอชุดระบบน้ำเราห้ามไอ้นี่นะ
ห้ามตัน
ห้ามสกปรกห้ามตันเพราะว่าในเรือเราข้อเสียมีพวกขยะมีผักตบอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อใช่ใช่อ๋อ
ก่อนเราจะวิ่งอ่ะต้อง test ทุกรอบว่าเอ้ยเนี่ยระบบแม่งสะอาดนะถ้ามีขยะมีอะไรต้องล้างทำความสะอาด
ครับ ก็ถ้าเกิดตันก็คือ พี่หมาย
ใช่
คำเดียว
อารมณ์เหมือนรถน้ำแห้งเลยพี่
เพราะว่ามันไม่มาเลยแต่ถ้าเกิดว่าความได้เปรียบของมันก็คือว่ามันระบายตลอดถ้าน้ำใสๆอย่างเงี้ยเนี่ยคลองเนี่ยใสๆเนี่ยก็คือสบายแหละ
feel เดียวกันเลย ใช่ ใช่ ใช่
smooth
แต่มันก็มีข้อเสียนะพี่อย่างอินเตอร์เนี่ยใช้อินเตอร์น้ำมาจริงแต่ว่ามันเย็นสู้รถไม่ได้เพราะรถเราใส่น้ำแข็ง
ใช่ อ๋อ
อ่า มันก็ได้อย่างเสียอย่างเนี้ยคิดอยู่อีกอย่างหนึ่งว่าที่สนามนะอาจจะเอาน้ำแข็งมาใส่ก็ได้นะ
เฮ้ยแต่ลักษณะคืออย่างเงี้ยทั้งเบิร์ดอีกอย่างนึงที่ผมสงสัย เรือที่คุณบอกว่าทำเหมือนกันนะทั้งสามอันนะเครื่องเหมือนกันหมดอะแต่ทำไมคุณวางเทอร์โบไม่เหมือนกันเลย
อ๋ออันนี้แล้วแต่ลูก
อย่างเช่นเรืออ่ะลำที่ได้แชมป์ลำนี้กับอันนี้ได้ที่อะไรนะอันนี้บาย
อันนี้ถ้านับอยู่อันดับสาม
อ่ะอันดับสามแต่ก็คือเครื่อง
เพราะว่ายอมบายไปตั้งแต่รอบแรกแล้ว
อ่ะเครื่องเท่ากัน
ใช่
ซีซีเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ แต่มีไม่เหมือน อันนี้เทอร์โบรับลมไอ้นั่นเทอร์โบหลบหลัง
อ่า
มันมีความต่างยังไงอ่ะมันดีกว่ากันยังไงอ่ะ
อืม นิดหน่อยพี่ถ้าเรารายละเอียดเล็กน้อยก็น่าจะเกี่ยวเพราะแบบนี้รับลมรับอากาศเย็นมากกว่า
ก็คือหันหน้าออก
ใช่แต่ว่าแบบนั้นอ่ะมันก็หันด้านข้างนะพี่ลมที่วิ่งไปเนี่ยมันก็ลมเย็นเลี้ยวเข้าไปเหมือนกันนะพี่
อ่ะ ก็เข้าเหมือนกันเหรอ
ใช่
แต่ดูแล้วนะแต่ไม่ได้ความรู้สึกเราไง
แต่ถ้าเต็มร้อยอันนั้นเต็มร้อยกว่าไม่เถียง
นั่นปะทะกว่า แล้วมัน
แต่ว่าอันเนี้ย แต่ก่อนคิดว่า จะเอาแบบนี้เหมือนกันแต่ผมคิดว่าลาลมเพราะว่ามันสูง
อ๋อ
อ่า ใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าแม่งเอาเทอร์โบหลบข้างหลัง
เข้าใจละ
แล้วก็อยู่ข้างๆอากาศที่วิ่งผ่านตัวเครื่องมามันก็จะเลี้ยวเข้ามาหาเทอร์โบอยู่ดี
อ๋อลาลมในที่นี้คืออย่างนี้ฮะโต้ลมฮะ
ใช่
มันโต้ลมเกินไปตกลงแล้วฟันธงได้ไหมว่าไอ้เทอร์โบคู่เนี่ยมันแรงกว่าเทอร์โบเดี่ยว
ใช่ มันแล้วแต่คนไล่พี่แล้วแต่คนชอบเพราะว่าเรืออย่างที่บอกพี่สมัยเนี้ยเทอร์โบอะเทอร์โบเดี่ยวหรือเทอร์โบคู่ก็แล้วแต่พี่สั่ง custom ได้
อือหือ
TF08 เหมือนกันอย่างตอนที่วิ่งรถ
ครับ
อะ TF08 เหมือนกันแต่แม่งสเปคที่แต่ละคนใช้อะไม่เหมือนกัน
อืม อือหือ
ร้านเทอร์โบทำแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่า มันก็เลยฟันธงไม่ได้หรอกพี่เทอร์โบคู่เทอร์โบเดี่ยวอะไรแรงกว่ากัน
อ้อมใหม่เนี่ยเราชนะเราอ้อมใหม่
<laughs> นี่
ก็เราชนะเราอ้อมทำไมเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวพี่หาผมคนขิงมาเยอะ
ก็เราชนะพอชนะเสร็จปุ๊บพูดอะไรกูนะเอ้ย
นั้น
ผู้ชนะเป็นผู้เขียนตำนานอะไรประมาณนี้นี่นะท่านผู้ชมแล้วเวลาบูธที่ใช้เนี่ยเขาใช้กันนั่นแหละร้อยเลยไหม
อ่า พี่ดูวัดบูดิ
โอ้ เพิ่งเห็นโอ้อันนี้วัดบูธอยู่งี้บางลำเขาอยู่ตรงนี้ไง
ใช่
โอ้ยบูธนี่เต็มพิกัดเลยนะท่านผู้ชมแต่เราก็ที่สุดแล้วนะพูดถึงเรื่องเรือใช่ไหม
นิดนึงเลย
แหม
มันก็จะบอกว่าผมเก่งที่สุดผมไม่เคยคิดว่าผมเก่งนะพี่
นี่
ผมคิดว่าผมอะวันที่แข่งกับผมสมบูรณ์ที่สุดมากกว่า เพราะว่ารอบอื่นผมพลาดก็มี
ไง ใช่มันก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะ
ใช่ ผมไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งพี่แต่ผมคิดว่าวันที่แข่งอะใครคือคนที่สมบูรณ์ที่สุดคือคนที่ชนะใช่
พร้อมที่สุด นะครับเอาละครับท่านผู้ชมฮะนี่ฮะผลิตภัณฑ์ MRX อยู่ในนี้อยู่แล้วแน่นอนรับประกันได้นะครับเขาใส่เรือแข่งอยู่แล้วแล้วน้ำมันเครื่องที่ใช้ได้ดีไหมฮะ
ใช่ครับ ดีครับ
อันนี้บอกได้ไหมของอะไรอันนี้
เลอาครับ
ว้าว เฮ้ยอันนี้มันก็เรื่องจริงเรามันก็เรื่องจริงอยู่ก็ขอนิดนึงอ่ะขอติดปลายนวมนิดนึงนะไปถ้างั้นขอจัดหน่อยเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยนะขอหน่อยไหนๆมาอยู่แล้วนะ
ครับ ได้ครับ
นะครับมาเดี๋ยวไปจัดกันฮะกับช่างเบิร์ด ขณะนี้เรากำลังจะไปลองทดสอบเรือแชมป์หน่อยฮะ นี่ ดูในเรือไม่มีอะไรครับนอกจากขิงเต็มไปหมดเลย ไม่ต้องกลัวครับหัวลู่ลมอยู่แล้ว ใจเย็นดิวะโอ้เมื่อกี้ไม่บอกเลย โอ้โห เป็นคนแรงเลยยังแค่ โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้ เดี๋ยวกูตกน้ำ พอแล้วพอแล้วยี่คนแรงเลยตัดจับไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวกูตกน้ำ ยอมแล้วยอมจริงอ่ะ รอบนี้ยอม โอ้ย ไม่ไหวแล้ว พอแล้ว ไอ้เหี้ย พอก่อนละ ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยโอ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 ้ยเจ็บมือแล้วไอ้เหี้ย ไม่มีแรงจับแล้วเบิร์ด รอบนี้แม่งอลังการกว่าเดิมเยอะเลยตั้งแต่ที่มาครั้งนี้แม่งโหดสุดแล้ว แล้วถามจริงวะ ไอ ตอนไปแข่งกี่คนอะ
สองคนพี่
แล้วอยู่ได้ไง
แต่ตอนไปแข่งเขาเล่งเยอะกว่านี้เนี่ยอันนี้คือผมขับไม่ไหวเลยพี่
เออดีแล้วล่ะโชคดีชิบหาย แล้วคนที่นั่งหน้ามันเกาะได้ไงวะ
มีเขาก็เนี่ย
นี่ดูดิมือแดงแป๊ดเลยอะ โอ้โหเกาะเป็นซูเปอร์แมนเลยยัดเข้เมื่อกี้ ทำไมรอบนี้มันแรงกว่าทุกครั้งอะ
ก็บอกแล้วเครื่องมันนั่งกว่าไงพี่
โอ้โหแม่งน่ากลัวเกินว่ะ จริง ใครแม่งไม่เคยลองไม่รู้หรอกรอบนี้นะโหดจริง ขนาดแบบ มือดูดิ ต้องร้องขอชีวิตอะเมื่อกี้บอกโอ้ยพอไม่ไหวแล้วอะ
ไม่งั้น350 เมตรจะวิ่งแค่200ได้ไง
นั่นน่ะดิ เอางี้ ฟันธงเลยว่าแม่งดึงหนักกว่ารถแน่นอน โอ้โห
150 เมตรวิ่ง180
เมื่อกี้อะ
ไม่เถอะ ตอนแข่งดิ
150 เมตรถึง180เนี่ย ถ้าใครอยากมาเจอ มาได้เลยเบิร์ดหลักห้า วันนี้นะ อัปเดตแล้วนะ ถ้าใครแรงกว่านี้ก็บอกพร้อมเสมอ คนขิงมาเรียบร้อย ขอบคุณ MRX ด้วยนะ ไปใน MRX จ้า นะครับวันนี้ขอบคุณช่างเบิร์ดมากครับ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าอยากจะทำเรือทำอะไรกับช่างเบิร์ด ติดต่อช่องทางไหนฮะเนี่ย
ได้ครับ ก็ Facebook ก็ได้ครับ สุภโชคลีเลิศพันชัย ถ้าเพจก็มีเบิร์ดหลักห้าไทยแลนด์กับอู่ช่างเบิร์ดหลักห้าแล้วก็ถ้าเบอร์โทรครับ
แล้วกูขึ้นเลย
086 559 1959 ครับ